โพสต์ว่า เราไม่เข้าร่วมโควิด เราไม่ใช่ประเทศร่ำรวยเลยไม่วางมัดจำ พีเอฟ
อืม
ก็คือไฟเซอร์เพราะกลัวเสียเปล่าแต่เรามีเงินซื้อ เอส วี ที่กันเชื้อตัวใหม่แทบไม่ได้
อืม
แต่ราคาแพงและยังเหลือเงินไปซื้อเครื่องบินรถหุ้มเกราะ
อืม
เพื่อให้ชาวเพื่อให้เพื่อนบ้านเกรงใจอาวุธมันหอมหวานกว่าวัคซีน อ่ะเนาะ
อืม ผิดอันนี้ผิดเหรอ ผมผมถามนิดนึงอย่างคุณยาย่าเนี่ยเขาแค่ออกมาบอกว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมาให้กับประชาชนฟรี
ครับผม
ผิดเหรอ
ไม่ผิดนะแต่ขนาด
อ้าวแล้วไปร้องทำไมอืม
แล้วก็ผมอยากจะเสริมคุณสนธิยาเนี่ยแกเป็นคนเก่งนะ
อืม
จริงๆเนี่ยแกใช้ความรู้ความสามารถไปตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ตรวจสอบรัฐมนตรีอนุทินดีกว่าครับ
อุ้ย จะไปตรวจสอบได้ไงเขา
มาตรวจสอบประชาชนทำไมมันจะได้อะไรขึ้นมาตรวจสอบคุณประยุทธ์ตรวจสอบรัฐมนตรีอนุทุนอนุทินว่าทำงานยังไง
อ้าว อ่า อ่า
มันถึงบ้านเมืองเป็นอย่างนี้
อ่ะมองอย่างนั้น
เออ
อย่างนี้จะตอบว่ายังไง
มาเลเซียเขาเขาพิสูจน์ออกมาเขามีข้อมูลเลยนะครับว่าระหว่างวัคซีนของจีนกับวัคซีนของสหรัฐอเมริกา
อืม
มีผล ใกล้เคียงกันนะครับไอ้นี่นี่คือข้อมูลจากเมื่อเช้า
งั้นผมเอาข้อมูลของผมให้พี่ดูได้ไหมผมไปฉีดซิโนแวคมาสองเข็ม ภูมิผมได้ยี่สิบสองจุดหก
คุณหนุ่มครับ ข้อมูล
เนี่ยพี่ดูเนี่ยนี่ดูดิ
อันนี้คือข้อมูลของคุณหนุ่มแต่ข้อมูลจริงๆแล้วจะต้องเป็นข้อมูลที่ได้รับการเชื่อถือ
อ่า
จากเจ้าหน้าที่จากเจ้าหน้าที่กระทรวงจากทางวิทยาศาสตร์
พี่พี่สนธิยามพี่ก็พี่ก็อย่าแถมากดิพี่ก็แถ นะที่มาเลเซียมีการวิจัยออกมาว่าเอ่ออะไรนะฮะมีผลเทียบเท่ากับ
คุณ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ล่าสุดนะฮะสาธารณสุขของมาเลเซียเนี่ยเขาระบุออกมาแล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลเนี่ยซื้อซีโนแวคทั้งหมดสิบหกล้านโดสใช้ไปแล้วแปดล้านโดสนะฮะอีกแปดล้านโดสเนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ใช้ฉีดเป็นเข็มที่สองเท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยนะฮะทางมาเลเซียเองเนี่ยนะครับเขามีการสั่งซื้อไฟเซอร์สี่สิบห้าล้านโดสแล้วนี่นะครับอยู่ด้านหน้านะฮะแล้วเขาบอกว่าเขากำลังจะเลิกสั่งซีโนแวคแล้ว stop เห็นไหมฮะ using Sinovac เห็นไหมฮะ
อันนี้ข้อมูลจากตรงไหนฮะคุณหนุ่ม
อ้าว ข้อมูลจากทางฝ่ายข่าวต่างประเทศเลยครับ
คุณคุณ
รอยเตอร์ครับ
<laughs>
ผมท้าทายเลยนะครับว่าถ้าคิดว่าผมผิดไปแจ้งความดำเนินคดีครับผมจะได้แจ้งความกลับและสิ่งที่คุณทำเดี๋ยวผมจะไปดูข้อกฎหมายถึงคุณจะยังไม่แจ้งความก็ตามถ้าเข้าข้อกฎหมายผมก็จะแจ้งความหมิ่นประมาทคุณ
อุ้ย
คืองี้ถ้าทนการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เนี่ยนะก็เอาแบบนายกไงคือปิดคอมเมนต์
ครับ
อ่าหรือไม่อันที่สองเลยดีที่สุดเลยนะถ้าทนไม่ได้นะลาออกไปซะ